เศรษฐกิจพอเพียง ชื่อเสียงทอผ้าขิด สร้างชีวิตเป็นสุข ประยุกต์ด้วยบวร ประชากรเกื้อหนุน ค้ำจุนด้วยหลักธรรม เลิศล้ำความสามัคคี บ้านหนองยาง หมู่ที่ 6 ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ มีเนื้อที่ประมาณ 1,660 ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย 100 ไร่ พื้นที่การเกษตร 1,560 ไร่ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม มีลำห้วยสายหลักหนึ่งสาย ได้แก่ ห้วยแซว เหมาะแก่การทำการเกษตร เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันมีนายอุดรโคตรหา เป็นผู้ใหญ่บ้าน ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน ประกอบด้วย ครัวเรือน 100 ครัวเรือน มีประชากรรวม 372 คน แยกเป็น ชาย 182 คน หญิง 190 คน เพื่อความสะดวกในการปกครอง ได้แบ่งออกเป็น 4 คุ้มบ้าน ได้แก่ คุ้มทอผ้าขิด นางดวงคำบุญเกื้อ เป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มสางกกพอก นายอภิวัฒน์ทัศบุตร เป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มเกษตรอินทรีย์ นายสมรศรีสงฆ์เป็นหัวหน้าคุ้ม คุ้มแก้วมังกร นายสงวนวงคำ เป็นหัวหน้าคุ้ม สรุปผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ประเมินคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หรือหมู่บ้านอยู่เย็น ดังนี้ ข้อที่ 1 การบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ประกอบด้วย คณะกรรมการทั้งหมดจำนวน 46 คน โดยมีพระอธิการสุชาติ รัตนโชโต เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองยาง เป็นประธานที่ปรึกษา โดยแบ่งคณะกรรมการหมู่บ้านออกเป็น 8 ด้าน ประกอบด้วย 1. ด้านอำนวยการ นายอุดรโคตรหาเป็นประธาน 2. ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย นายสมรศรีสงฆ์เป็นประธาน 3. ด้านพัฒนาหมู่บ้าน นางบัวสอนนวคำเป็นประธาน 4. ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ นางดวงคำบุญเกื้อเป็นประธาน 5. ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข นางไข่มุกนินเพชรเป็นประธาน 6. ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางอัมพรอุทธาเป็นประธาน 7. ด้านอำนวยความยุติธรรม นายอภิวัฒน์ทัศบุตรเป็นประธาน 8. ด้านจิตอาสา นางจำนงมาประสมเป็นประธาน โดยมีศาลาประชาคมหมู่บ้าน เป็นที่ทำการสำนักงานคณะกรรมการหมู่บ้าน ติดต่อประสานงาน มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน กำหนดกฎระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้าน 16 ข้อ ประกาศใช้ตั้งแต่ พ.ศ. 2555 ข้อที่ 2 การมีส่วนร่วมของประชาชนกับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้ยึดหลักแนวทางของการอยู่ร่วมกัน ร่วมแรงทุกคน ชุมชนเข้มแข็ง เราทำแล้ว ทำอีก ทำต่อไป โดยทำเป็นข้อตกลงของหมู่บ้านที่ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน 12 ข้อ ยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ทุกวันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ การร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน การช่วยเหลือทางสังคม งานบุญประเพณี 22 คลอง 14 การทำความสะอาดและจัดการสิ่งแวดล้อม กิจกรรมจิตอาสา รวมถึงการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เป็นต้น ด้านปกครองและรักษาความเรียบร้อย บ้านหนองยาง หมู่ที่ 6 ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นหมู่บ้านสีขาว ไม่มีผู้เสพ ผู้ค้า ยาเสพติด และมีการติดตั้งกล่อง เหลืองดำ เพื่อรับแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด งานด้านจิตอาสา จัดให้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน โดยมีสมาชิก 102 คน ร่วมบริจาคโลหิต และร่วมงานจิตอาสาอื่น ๆ ที่ส่วนราชการหรือหมู่บ้านชุมชนจัดขึ้น ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข มีสมาชิกจำนวน 100 ครัวเรือน โดยการปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพร สนับสนุนและส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสและผู้ว่างงานในหมู่บ้าน เช่น กลุ่มแม่บ้านทอผ้าขิด กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข จัดให้มีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชน โดยกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข ซึ่งมีรายงานผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพและต่างจังหวัดในช่วงวันที่ 17 มีนาคม 2563 ถึง 18 พฤษภาคม 2563 ดังนี้ มาจากกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน 30 คน มาจากต่างจังหวัดจำนวน 13 คน รวม 43 คน ปัจจุบันกักตัวครบ 14 วันทั้ง 43 คนแล้ว ด้านอำนวยความยุติธรรม มีการจัดทำแผนตามกระบวนการ กรณีเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2560 บ้านหนองยางเกิดอัคคีภัย1ครัวเรือน คือบ้านเลขที่ 29 ทำให้เหลาข้าวได้รับความเสียหายทั้งหมด นายอุดรโคตรหาจึงได้ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อรับทราบปัญหา และหาแนวทางแก้ไข และได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ เหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง และชาวบ้านหนองยาง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 28,000 บาท ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2562 บ้านหนองยางได้เกิดอุทกภัย ฝนตกหนัก จึงทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร และถนนทางเข้าหมู่บ้าน ภายหลังน้ำลดจึงได้รับความช่วยเหลือจากส่วนต่างๆของทางราชการ ข้อที่ 3 การสร้างนวัตกรรมหรือความคิดริเริ่มใหม่ ด้านเศรษฐกิจ จากคำขวัญของบ้านหนองยางที่ว่า เศรษฐกิจพอเพียง ชื่อเสียงทอผ้าขิด บ้านหนองยางมีผ้าขิดเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อ จึงได้มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ผ้าขิดเป็นลายเฉพาะ เรียกว่า ลายขอสาม ลายอิ่งหมากหวาย เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า และมีการต่อยอดให้เยาวชนได้สืบทอดภูมิปัญญา ด้านวัฒนธรรมประเพณี มีบุญตามประเพณีที่โดดเด่น ได้แก่ บุญเดือนสี่และบุญรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ข้อที่ 4 ภาคีเครือข่าย บ้านหนองยาง หมู่ที่ 6 มีความร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่น ด้วยพลังบวร มีภาคีเครือข่ายทางภาครัฐ ภาคเอกชน ให้ความร่วมมือหรือบูรณาการการทำงาน เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ชาวบ้านหนองยาง ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งได้รับพระราชทานเงินขวัญถุง จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานให้กับราษฎรที่ทำหน้าที่ป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน ซึ่งชาวบ้านหนองยางได้นำเงินจากกองทุนแม่ของแผ่นดินมาสนับสนุนให้กับนักกีฬาในหมู่บ้าน และมอบเงินสนับสนุนกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่อยู่เวรยามในช่วงเทศกาลต่างๆ วัดบ้านหนองยางส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา และกิจกรรมกีฬาเยาวชนสานความสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านหนองยาง นายอุดรโคตรหาผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นคณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย เช่น สถานศึกษาปลอดภัย ดีเด่นประจำปี 2562 สถานศึกษาพอเพียง ประจำปี 2562 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงบัง สนับสนุนกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้ การส่งเสริมสุขภาพผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงความดันเบาหวาน องค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ส่งเสริมด้านกลุ่มอาชีพและด้านสุขภาพ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอลืออำนาจ ส่งเสริมด้านการศึกษา ห้องสมุดชุมชน ส่งเสริมอาชีพ เกษตรอำเภอ คัดเลือกบ้านหนองยางหมู่ที่ 6 เข้าร่วมโครงการข้าวคุณภาพดี โครงการข้าวอินทรีย์ โครงการกลุ่มนาแปลงใหญ่ ภาคประชาชน สภาองค์กรชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ โครงการบ้านพอเพียงแก่ผู้ยากไร้ด้อยโอกาส โดยมีชุมชนร่วมสมทบ กรมพัฒนาชุมชน ส่งเสริมกลุ่มอาชีพสินค้าโอท็อปและด้านเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งส่วนราชการและภาคอื่น ๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึง ต่างเป็นภาคีเครือข่ายหนุนเสริมซึ่งกันและกัน ในการขับเคลื่อนทุก ๆ กิจกรรมในหมู่บ้าน ข้อที่ 5 การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ด้านปกป้องและเชิดชูสถาบันสำคัญของชาติ บ้านหนองยางจัดกิจกรรมวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ประดับธงชาติ ธงตราสัญลักษณ์ เป็นหมู่บ้านน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างเป็นรูปธรรม ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้รับรางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี 2559 มีการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง โดยสร้างพื้นที่ดี ลดพื้นที่เสี่ยง สนับสนุนนักกีฬาของหมู่บ้าน ร่วมแข่งขันกีฬาประจำตำบลในทุกปี และมอบเงินสนับสนุน กลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ที่อยู่เวรยามในช่วงเทศกาลต่างๆ ของหมู่บ้าน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน จัดเวที 3 ครั้ง โปร่งใส ตรวจสอบได้ พบชุมชนมีความต้องการด้านการคมนาคม และปรับปรุงสิ่งแวดล้อม โดยขอถนนลาดยาง เส้นสายบ้านหนองยาง บ้านโนนจาน เพื่อการสัญจรไปมาจะได้อย่างสะดวก การบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน ภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมนำเทคโนโลยี ปลุกจิตสำนึกการคัดแยกขยะก่อนทิ้งในครัวเรือน สามารถลดขยะได้ถึง53%คิดเป็นอัตราผลิตขยะอยู่ที่ 0.14 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ซึ่งเกณฑ์มาตรฐานประเทศกำหนดให้ผลิตขยะไม่เกินคนละ 1.2 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ข้อที่ 6 ผลงานของหมู่บ้าน 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หรือหมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2563 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด โครงการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2563 ความดีเริ่มต้นที่ตน ส่งผลต่อคนรอบข้าง ต่อหมู่บ้าน ต่อชุมชน